โล test โลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลทดสอบทดสอบทดสอบเสียงทดสอบเสียง สวัสดีครับ สวัสดีครับครับพบกันอีกเหมือนเดิมครับกับ ศรัทธา channel หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดครับผม ครับเววันนี้ก็ออก นะครับ นอกบ้านครับผมไม่ได้อยู่ในบ้าน <laughs> วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ ผมเป็นวันมหามงคลนะครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับ ผมออกจากบ้านแวะทำบุญนะครับผม วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาทำบุญนะครับ มาดูบรรยากาศภายในวัดป่าหินเกิ้งอำเภอมันจาจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง ด้านหลังผมนี่คือ พระพุทธรูปนะครับกำลังก่อสร้างนะครับ พระพระพระพุทธรูปปางสายญาติ บางท่านก็เรียกปางสายญาติบางท่านก็เรียก ปางปรินิพพานนะครับ แล้วแต่จะเรียกครับผม ครับเป็นปาง สายญาติก็ได้นะครับ มาดูครับ ครับ นี่คือพระพุทธรูปปางสายญาตินะครับ บางท่านก็เรียกปางปรินิพพานก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ เป็นพระพุทธรูป เพิ่งกำลังก่อสร้างนะครับไม่ใช่เพิ่งนะครับกำลัง <laughs> ก่อสร้างมาเป็นหลายปีมาแล้วครับ กว่าจะสร้างเสร็จนะครับผม ที่เห็นอยู่นี้ก็ เสร็จสิ้นไปแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ด้วย แรงบุญนะครับของ คนที่มีใจบุญนะครับ ร่วมกันสร้างนะครับ ผมทั้ง ฆราวาส หรือว่าบรรพชิตนะครับ ทั้งพระสงฆ์หรือว่าชาวบ้านนะครับ หรือว่าญาติธรรม สายบุญทั้งหลายนะครับ ร่วม แรงร่วมใจกันสร้างครับผม กว่าจะได้มาถึงเป็น กว่าจะได้มาถึงจุดนี้ได้ก็ไม่ไม่ธรรมดาครับผม สร้างด้วย หินนะครับ ติดตั้งด้วยหินหรือว่า หินนะครับเป็นหินนะครับเป็นหินไม้แก่นหินนะครับผมไม้แก่นหินไม่ใช่อิฐบล็อกนะครับ ที่เอามาก่อสร้างติดตามองค์พระ นะผมล้วนแต่เป็น หินหรือว่าฟอสซิลนะครับผม นี่ก็เป็นพระที่ ใหญ่ที่สุดในเขต อำเภอมัญจาคีรีครับ แต่ส่วนตัวของผมผมบอกว่า ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดขอนแก่นก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเป็นพระ มีความใหญ่นะครับผมมีความ สูงก็ประมาณ ตึกสามชั้นครับ สองถึงสามชั้น ความยาวก็ประมาณ ไม่ใช่ประมาณครับไปวัดมาแล้วได้ได้สี่สิบห้าเมตรนะครับ ความยาวสี่สิบห้าเมตร ทุกท่านลองคิดดูนะครับว่าจะยาวหรือว่าใหญ่ขนาดไหนครับผม เป็นองค์พระ พระพุทธรูปปาง ปรินิพพานหรือว่าปางไสยญาติก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ เพราะว่า เนตรของท่านนะครับ หรือว่าดวงตาของท่านหลับนะครับ ครับมือขวาแนบเขาแนบเข้ากับ แก้มด้านขวาขององค์ท่านนะครับเป็นปางคล้ายๆกับปางนอนนี่แหละครับผม เสร็จสิ้นไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือแต่ทาสีนะครับ ตอนนี้ยังขาดปัจจัยนะครับผม จะได้ซื้อสีนะครับมาทาองค์พระนะครับผมพระพุทธรูปนะครับ หลวงตาท่านก็ได้ทานะครับรูปเดียว <laughs> ขนาดท่านไม่ไม่ค่อยสบายครับท่านอาพาธนะครับผมนั่งรถเข็นท่านยังมี ความพยายามหรือว่าความ อดทนนะครับได้ทาสีนะครับทั้งๆที่ท่านเดินไม่ได้นะครับพี่น้องนั่งรถเข็นนะครับ ยังมีใจยังมีความพยายามอดทน ทาสีอยู่รูปเดียวนะครับ ตอนนี้ขาด พนักงาน <laughs> ขาดคนงานทาสีนะครับหรือว่าท่านที่มีเวลาว่างจริงอยากได้บุญใหญ่ในครั้งนี้ก็เชิญได้นะครับอยู่ที่ วัดป่าหินเกิ้งนะครับผมอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นไม่ไกลครับไม่ไกลไม่ไกล ผมฝากด้วยนะครับทาง ศรัทธา channel เรายินดีนะครับ ยินดีจะแนะนำนะครับว่า ถ้าใครที่อยากจะเดินทางมาทำทำบุญนะครับที่วัดป่าหินเกิ้งก็เรียนเชิญได้นะครับผมเป็นบุญ อย่างมากครับเป็นบุญของท่านเองนะครับไม่ใช่บุญใครหรอก ใครทำใครก็ได้นะครับผม ใครที่สาธุก็ได้แต่สาธุแหละครับ ใครที่ลงมือทำก็ได้เต็มๆครับร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม รีบสร้างไว้นะครับเหลือแต่ทาสีนะครับ วัดป่าหินเกิ้งมัญจาคีรีครับผม วัดนี้มีตำนานนะครับพี่น้อง ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ผาง หลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับ ท่านก็อยู่วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ เขตนี้เป็นเขตที่ท่านเคยมาธุดงค์นะครับเคยเคยเคยมาธุดงค์นะครับตามที่ ผู้เฒ่าผู้แก่เคยเล่าให้ฟังนะครับผมเป็นเขตธุดงค์ของท่านนะครับ สาย วัดป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับพี่น้อง พระพุทธรูปองค์ดำองค์นี้ก็เป็นเป็นหินนะครับ เป็นไม้เป็น ไม้กลายเป็นหินนะครับที่หลวงตาท่านได้มาก่อสร้างนะครับเป็นเป็นพระพุทธรูปนะครับผม ด้านหลังก็เป็นเจดีย์ครับเจดีย์หินครับ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นหินนะครับพี่น้อง สมกับชื่อนะครับวัดป่าหินเกิ้งนะครับผม ที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมนี่ก็คือหินนะครับ ไม้กลายเป็นหิน เป็นไม้นะครับพี่น้องเป็นเนื้อไม้นะครับ เป็นเนื้อไม้ครับเนี่ย เนื้อไม้แต่กลายเป็นหินนะครับเห็นไหมครับ เป็นเสี้ยนๆนะครับคล้ายๆกับกาบไม้เปลือกไม้นะครับ กลายเป็นหินนะครับพี่น้องเป็นยุคของไดโนเสาร์นะครับ กว่าจะเป็นหินได้ไม่ธรรมดาพี่น้อง ต้องใช้เวลาประมาณ ล้านล้านปีนะครับ ต้องหลักล้านล้านปีขึ้นไปนะครับกว่าจะเป็นหินได้นะครับ จากไม้นะครับจากไม้นี่กลับกลายเป็นหินโอ้ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับ นานมากไม่ใช่พอสมควร ดูอย่างองค์นี้ครับ องค์นี้ก็เป็นหินนะครับ เป็นหินคล้ายๆหยกนะครับพี่น้อง หินจากธรรมชาติคล้ายๆหยกนะครับ เจดีย์ก็ เป็นหินครับเจดีย์หินนะครับผม เพิ่งก่อสร้างเสร็จ ไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ พระพุทธรูปองค์ดำก็เป็นหินครับ ล้อมล้อมรอบไปด้วยหินนะครับ ที่ทางหลวงตาตั้งแต่ท่านยังแข็งแรงอยู่นะครับ ท่านก็ได้แกะหินนะครับ กับลูกศิษย์ลูกหาท่านนะครับ นำหินนะครับนำหินมาแกะเป็น พระพุทธรูปปาง หลายๆปางครับ หลายๆปางทั้งแกะเป็นรูป สัตว์มงคลหรือว่าแกะเป็นรูป ฤาษีอะไรมีหมดครับ มีให้ชมด้านในนะครับด้านในเจดีย์หินพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ลูกศิษย์ลูกหาท่านนะครับหมอลำเครือวันจันกระจ่าง <laughs> ได้มากับบ่าวล้อหานนะครับ บ่าวล้อหานก็เป็นหมอลำนะครับอีกช่องหนึ่งนะครับอันนี้เป็นช่องของศรัทธา channel ครับก็เครือข่ายเดียวกันนะครับกับบ่าวล้อหานนะครับพี่น้องครับ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับพี่น้อง ทำความสะอาด กวาด ปัดกวาดเช็ดถู ปัดกวาดเช็ดถูใน สถาน สำคัญนะครับสถาน ที่สำคัญ เป็นลานปูด้วยกระเบื้องนะครับ ลานเจดีย์นี้ปูด้วยกระเบื้องนะครับผม ใบโพนะครับใบโพก็ เป็นสังกะสีนี่แหละครับมาทาสีเป็นสีเขียว แล้วก็ลงชื่อผู้ที่มี ส่วนร่วมในในบุญครั้งนี้นะครับได้สร้าง ได้ติดใบโพนะครับ เขียนชื่อติดกับใบโพเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ ตัวท่านเองนะครับ ศรัทธา channel ก็ได้มาร่วมนะครับร่ำร่วมสร้าง จนถึง ปัจจุบันนี้แหละครับตั้งแต่อดีตมาครับก่อน ช่วงจะถึงก่อนช่วงโควิดจะมานะครับ ได้มาร่วมสร้างนะครับกับหมอลำเครือวันจันทร์กระจ่าง พร้อมทั้งบ่าวน้องฮันนะครับ ได้มาร่วมสร้างด้วยกัน ก็เสร็จสับ ไปด้วยดีนะครับ ก็บางจุดก็อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า เรื่องธรรมดาของเรื่องปัจจัยนะครับก็ต้องทางวัดก็ขาดปัจจัย ในการสร้างนะครับ แต่ละจุดแต่ละสถานที่ ขวอนผู้ ใจบุญนะครับอยากสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับผม เพื่อจะจารึกไว้ ใน บัญชี ทุกคน ทุกคนหนีไม่พ้นหรอกครับครับ บาปบุญคุณโทษนะครับผมกรรมดีกรรมชั่วนะครับผมใครสร้างอะไรไว้ เบื้องบนรับรู้นะครับ ท่าน ทำอะไรไว้ก็จะลงในบัญชีนะครับ ลงบัญชีไว้ว่าใครสร้างน้อยสร้างมากสร้างน้อยเพียงใดนะครับ เบื้องบนท่านรู้ดีนะครับผม วันนี้ศรัทธา Channel ก็ได้มาร่วมสร้าง กับหลวงตาท่านนะครับร่วมสร้าง ซื้อสีมาทาองค์พระ ปางปรินิพพานหรือว่าปางสายญาตินะครับผม ร่วมสร้างวันนี้ก็ มีความสุขมากครับถึงจะปัจจัยไม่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 มากก็ ภูมิใจนะครับที่ได้มาร่วมสร้าง ก็มามาเรื่อยๆครับ ศรัทธา Channel ก็มาบ่อยมาบ่อยมาบ่อยมาเรื่อย นะครับผม ใกล้เสร็จแล้วนะครับความยาวนะครับองค์พระสี่สิบห้าเมตร ความสูงก็ประมาณ สิบกว่าเมตรนะครับความสูงประมาณสิบเมตรนะครับผมประมาณสิบกว่าเมตรได้นะครับ หรือว่าตึกสามชั้นประมาณนี้ครับ <coughs> ครับผมท่านใดที่เข้ามาชมช่องศรัทธา Channel หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดก็ฝากนะครับ ฝากผู้มีจิตเป็นกุศลนะครับผมมาร่วมสร้าง ร่วมทนุบำรุงพุทธศาสนาเราไว้นะครับหรือว่าถาวรวัตถุนะครับผม ให้คงอยู่ตลอดปีตลอดไปนะครับ ให้คงอยู่กับ พี่น้องชาวโลกเราก็ว่าได้นะครับเพราะว่าสร้าง เพื่อให้คนรุ่นทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับผมได้ กราบไหว้บูชา ได้ เป็น อะไรล่ะเขาเรียก ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับของชาวพุทธเรานะครับผม ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เผื่อทางศรัทธา Channel มี คลิปใหม่ๆดีๆนำเสนอทุกท่านนะครับผม รับชมรับฟังกันไปครับสุดท้ายก็ขอให้ พี่ๆเพื่อนจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ สวัสดีครับ